สวัสดีค่ะ เช้านี้ที่นอร์เวย์นะคะ อากาศข้างนอกวันนี้ไม่สามารถที่จะออกไป เล่นโยคะข้างนอกได้เพราะว่าฝนตก ตอนนี้ก็ประมาณ แปดจะแปดโมงค่ะ ก็ตื่นตื่นเช้าอยู่วันนี้ ก็ไม่เช้านะ แปดโมงนี่ วันนี้จะมา แนะนำท่าบริหารสำหรับคนที่มีปัญหาปวด น่อง นะคะ ปวดน่องแล้วก็เอ็นร้อยหวายตรงนี้ขึ้นมานะคะ ก็อันดับแรกก่อนแล้วก็คือเราจะต้องยืดเส้นเหมือนเดิมค่ะ ถ้ายืดเส้นเนี่ย ถ้าใครสามารถที่จะ ยืนได้ก็ยืนทำได้นะคะ เดี๋ยวจะยืนยืนให้กัน นี่นะคะ ตอนเด็กๆเราเรียนวิชาพละเนาะ เราก็ถูกให้ยืดเส้น ก่อนที่จะออกกำลังกาย เช็คความแข็งแรงของกล้ามเนื้อของตัวเองนะคะ ว่า สามารถขนาดไหน อายุห้าสิบขึ้นก็ออกกำลังกายง่ายๆได้นะคะ การออกกำลังกายด้วยการเขย่งเท้าที่เราจะมาแนะนำวันนี้เนี่ย เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาการปวด น่อง แล้วก็ส้นเท้า เอ็นร้อยหวายพวกเนี้ย เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อน่องนะคะ เอ่อ สำหรับคนที่ยืนไม่ได้ก็ใช้เก้าอี้ได้นะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะลองทำให้ดู ปกติแล้วเนี่ยเราแนะนำให้ทำวันละประมาณ ห้าสิบครั้ง ถ้าใครจะทำเกินนั้นก็ได้ เวลาที่ทำ ก็แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ เพราะว่าเนื่องจากการทำแบบนี้เนี่ยไม่ได้มีระยะเวลากำหนดตายตัวนะคะ โอเคค่ะ เราเริ่มเลยนะคะ ด้วยการ ยืนตรงแบบนี้ค่ะ ตรงธรรมดานี่แหละ หลังจากนั้นก็ เขย่งเท้า ปล่อยลง เขย่งขึ้นแล้วก็ปล่อยลง เขย่งขึ้นแล้วก็ปล่อยลง เราจะทำอย่างนี้นะคะ สิบครั้ง เราเรียกว่าหนึ่งเซต ถ้าเราทำได้ห้าเซตก็ห้าสิบครั้ง เมื่อยเหมือนกันนะ ลองผสมผสานการหายใจ แบบอาจารย์สมพรก็ได้นะคะ เอส เค ที ก็คือหายใจเข้า สูดลมหายใจยกเท้า เขย่งเท้านิดหน่อย กลั้นลมหายใจ ปล่อยลมออก ย่อเท้าลง หายใจเข้าสูดลมหายใจ กั้นลมหายใจเขย่งเท้าปล่อยลง อ่ะลองมาทำท่านั่งดูนะคะ ท่านั่งนี่สำหรับคนที่ยืนไม่ได้ค่ะ เรานั่งดูทีวีก็ทำได้นะ ก็คือยกขา สูดลมหายใจเข้า กั้นลมหายใจ วาง ยก กั้นลมหายใจ วาง ตัวต้องนั่งตรงนะคะ ถ้ามีพนักพิงก็หาหมอนก็ได้ คนแก่นะ จากการวิจัยแล้วก็ทดลองบางคนที่เขาโพสต์ในโซเชียลนะคะ เขาสามารถที่จะลดน้ำตาลแล้วก็ไขมันได้ อันนี้ก็อยู่ที่บุคคลนะคะ ว่าจะมีความขยันมากน้อยแค่ไหน ในการที่จะเขย่งนะคะ เป็นการออกกำลังกายง่ายๆ เบาๆ แต่ไม่เบานะคะ ขอบอกปวดกล้ามเนื้อน่องได้เหมือนกัน ทำแค่นี้โอเคค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ